รุก Channel
สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย
สวัสดีนักโขกหมากรุกทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่รุก Channel อยู่กับ AI ครับวันนี้ AI เล่นแดง ผู้เล่น PlayOK เล่นขาว เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปดูแต้มบุกใน EP นี้กันเลยดีกว่าครับว่าจะดุเดือดแค่ไหนครับ คู่นี้ มาแต้ม 1,500 ครับสำหรับหมากขาว ยันเบี้ยคู่ขวา เปิดม้ามังกรเลย มา AI จะเจาะม้ามังกรยังไงครับ วิธีไหนเรามาดูกัน เลือกเล่นม้าโยงขวา เปิดเบี้ยคู่ซ้ายยันเบี้ยคู่ขวามาเลยครับสำหรับ ผู้เล่น PlayOK กินตัดครับ รูปคม AI ก่อนเลยครับผม AI ธรรมดาที่ไหนครับ ใช้ม้าสับไปเลย เอาไงต่อครับ เอาออกไปแลกกัน แต่เบี้ยคู่โอ้โห เหลี่ยมเบี้ยนี่ร้ายกาจแต่เราได้สูงครับ สกัดทางโคน AI ไม่สนครับปูเบี้ยคู่ครับ เตรียมตัวครับ เอาเรือ รู้ไหมรู้ครับ โอ้โห AI ครับ แต้มเด็กๆอย่างนี้อย่าเอามาใช้เลยครับ อายเขาครับผม เอากันได้ครับ เปิดเบี้ยก้ามปูปีกขวา โยกมาตีที่ปีกขวาก็ได้ครับเดินโคนมารับ AI เสียบสูงเข้าไป เอาไงดีเฉยครับ ไม่สนหรอกแค่นี้ AI กินตัดไปเลยครับผมเปี้ยงเขาให้ มา มีอะไรครับ โอ้โหช็อตนี้ครับ AI โยกครับ ดูสเต็ปเท้า AI ครับ ธรรมดาที่ไหนครับโอ้โห เอาละครับ AI ได้คลองปีกซ้าย ทางเรือสวยครับ จับเรือทันใดครับผมเกาะม้าไว้ก่อนละกันช็อตนี้AI นี่สายเกาะครับ เดินคุณครับผูกเรือ AI ครับผมโยกมาตีกลางกระดาน ใช้ม้าฟาดเข้ามาถามแรก เอาไม่เอาช็อตนี้ไม่เอาครับ เดินขุนผูก เดินโคนผูก ไปแล้วครับ ทางเม็ดสวยครับสำหรับหมากแดง ถอยก่อนครับ เดี๋ยว AI เอาเม็ดมาเสียบอีก โอ้โห เสียหลัก โคนผูกเม็ด สลับมาหน้าขุนครับ หมุนเก่งจริงๆ ก็เม็ดไว้ก่อน โอ้โห กดขุนด้วย เอาไงดีแหมช็อตนี้ครับ ใช้ม้าผูกครับผม ถ้าใช้เรือผูกเดี๋ยวก็มาเกาะเบี้ยเราอีกแม่ปัญหาวุ่นวายในอนาคตครับ ช็อตนี้เม็ดทำงานครับ เดินขุนไปรับหน้าไว้ก่อน จะเอาอยู่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน AI ถอยเรือจังหวะนี้มีอะไรครับ หรือว่าเป็นแต้มหลอกAI คงจะคิดหลายชั้นมาดูช็อตนี้ครับ เดินม้าไปเกาะโคนเกาะเบี้ย ไม่กลัวครับ ธรรมดา AI เสียบไปเลยครับช็อตนี้เปี้ยงเข้าให้ จะถอยหรือว่าจะสู้ช็อตนี้สำหรับหมากขาว มันอยู่หน้าขุนแดงพอดีครับ บุกเลยแอด เปิดทางเรือ โอ้โห ถ้ามาทรงนี้นี่ จะโดนแต้มดูดดาวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผู้เล่นแต่โอเค โอ้โหเชื่อว่า FC AI หรือว่าผู้เล่นที่มีความชำนาญน่าจะเห็นแต้มครับ แต้มนี้ กินครับไหนๆก็ไหนๆละกินไปเลยครับผม เป๊ะเวอร์ครับผม เอาไหมเนี่ย AI เห็นหรือเปล่า ระดับ AI ครับไม่เห็นได้ไงแอดฟาดเข้าไปหนึ่งทีขุนขาว ช็อตนี้ถอยครับเอาเรือแรกมาก็ได้แอดโท ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ นะ เม็ดกิน AI จับเรือครับผม โอ้โหฟาด เรือแดงนี่รอจังหวะนี้นี่เองครับ โอ้โห คิดหลายชั้นจริงๆครับ แต้มนี้เรียกว่าแผนซ้อนแผนนะ สำหรับ AI ครับ ก็จบนะช็อตนี้เลยครับผมไม่ไหวครับ ต้านทานแต้ม AI ไม่ไหวครับสำหรับคู่ต่อสู้ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์หมากรุกกันครับ ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI ครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตาม เจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักขบทุกท่าน